ถ่ายทอดแล้วค่ะ
ไม่มีคิว
ไม่มีค่ะ
ทุกคน ทุกหมู่เหล่าเราให้บุญเด้อ และมีทางสำนักพระราชวัง ให้พวกเรา อธิษฐานถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เมื่อได้บุญให้ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระเจ้าร.4และพระเจ้าร.9มีเวลาอะไรนะเขากำหนดเวลาไว้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องอะ เราไม่มีเวลา ถวายไปเรื่อยๆ อยู่ใต้แผ่นดินของผู้เป็นพระมหากษัตริย์ อยู่ในแผ่นดินของท่าน แม้เราจะมีสิทธิ ว่าแผ่นดินเราแผ่นดินเราก็ตาม เราก็ไม่มีความประเสริฐดังพระมหากษัตริย์ ประเสริฐโดยไม่ต้องไปรักษาศีล ประเสริฐโดยไม่ต้องไปภาวนา ประเสริฐโดยไม่ต้องเป็นพระอริยะ กษัตริย์นี่นะ ประเสริฐโดยความเป็นกษัตริย์ มีความประเสริฐโดยการสร้างบุญบารมีมาเอง แล้วก็ได้เป็นกษัตริย์ เมื่อได้เป็นบุคคลผู้ประเสริฐ เราควรให้เรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องให้ทางสำนักพระราชวัง ผู้ที่เขาอยู่ใกล้พระองค์ ตั้งออกมาหรอก พวกเราควรให้ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระราชวงศ์ไทย ทุกๆพระองค์มาตั้งแต่เก่าก่อน มันจะเป็นหมื่นปีแสนปีหรือกลับก่อนหากผู้นั้นยังไม่ทันได้ปรินิพพาน เราก็ควรถวาย นี่เป็นความเป็นอยู่ของบุคคลผู้มีเจ้าของ ถ้าใครไม่มีเจ้าของก็เป็นสัตว์ผู้เล่ร่อน เป็นสัตว์ไม่มีเจ้าของ และตนเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นเจ้าของอะไรได้ แต่โดยความเป็นจริงก็ไม่มีเจ้าของและเป็นของอะไรก็ไม่ได้ก็จริง แต่ลำดับปุถุชน ลำดับคนมีบ้านมีเรือน จำต้องมีเจ้าของและจำต้องเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้ และเราก็เป็นเจ้าของพระราชามหากษัตริย์ พระราชาก็เป็นเจ้า ผู้เป็น เจ้านายและเป็นเจ้าของพวกเรา ส่วนพวกเราเป็นเจ้าของในฐานะที่จะต้องรักษา เทิดทูนไว้ในความประเสริฐ แม้จะเป็นนักรบบั่นคอคนกี่คน ฆ่าสัตว์ตายกี่ตัวในสนามรบ ก็ตาม กษัตริย์ยังชื่อว่าประเสริฐ แต่ถ้าภิกษุ หรือผู้ทรงศีลอื่น ตบยุงเพียงตัวเดียวด้วยความตั้งใจ ถือว่าเลวทรามมาก ต่างกันมากเลย เทียบพระธรรมวินัยให้ถูกต้อง เทียบความเป็นอยู่ของโลกและของธรรมให้ถูกต้อง พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนแล้ว อ่านหาสูตรให้มันรู้ ประเสริฐโดยการไม่ต้องรักษาศีล ไม่ต้องบำเพ็ญเพียรเป็นพระอริยะยากเลย สำหรับองค์พระมหากษัตริย์นะ ฉะนั้นควรถวายเป็นพระราชกุศลโดยไม่มีกำหนดเวลา ได้ทุกที่ ได้ทุกเวลา ได้ทุกสถานที่ คือเป็นอากาลิโก และจ่ายไปสู่สัตว์ทั้งปวงด้วย โดยเป็นอากาลิโก ผู้ทำแบบนี้เมื่อบำเพ็ญธรรม จึงจะมีทางหลุดพ้นไปได้ ไม่งั้นถูกก่อกวนโดยธรรมชาติหลายอย่างมาก เช่น ปีศาจ ยักษ์ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ นาค เปรต ผู้โหดร้าย ผีผู้โหดร้ายทั้งหลาย เขาก่อกวนเราได้ บางคนบอกว่าไม่มี ถ้าไม่มีก็คือเป็นผู้ไม่เคารพพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ตรัสว่ามี แต่พวกเราบอกว่าไม่มี อันนี้มันงัดกับคำพระองค์ อย่าลืมเป็นบาปมาก เอาละ ให้รู้จักให้บุญแก่กันและกัน ถวายเป็นพระราชกุศล ไม่มีกำหนดเวลา ไปเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆ พอเอาบุญเด้อทุกคน